สวัสดีครับ พบกันกับช่องสาระเกษตรโดยรัฐพงษ์วันนี้ผมจะนำสาระความรู้เกี่ยวกับอาหารเสริมโปรตีนสูงที่ให้กับหมูกินนะครับ มาฝากทุกๆท่านนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูกันนั้นนะครับ ฝากให้ทุกๆท่านช่วยกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากทางช่องของเรา โดยปกติแล้วอาหารที่เราให้หมูนั้นจะให้สองเวลาก็คือเช้าและก็เย็นสำหรับหมูผมนั้นผมจะนำอาหารเสริมมาให้หมูหลังจากกินอาหารเช้าเสร็จ หรือไม่ก็ให้ตอนเที่ยง การให้อาหารเสริมนั้นจะสามารถช่วยลดต้นทุนในการให้อาหารหลักลงไปได้ เพราะเราก็ลดปริมาณอาหารหลักลงนะครับ แล้วก็นำอาหารเสริมมาให้ อาหารเสริมที่ผมให้นั้นก็จะมีโปรตีนสูงนะครับ ซึ่งหมูเป็นสัตว์ที่ต้องการโปรตีนสูงเพื่อช่วยในการเจริญเติบโต เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าอาหารเสริมที่ผมให้หมูนั้นมีอะไรบ้าง อาหารเสริมที่ผมให้หมูนะครับ ก็จะมีผักบุ้ง ผักบุ้งนี้ก็จะมีประโยชน์เยอะ มีสารอาหารวิตามินเยอะ แต่จะเสียเวลาในการเก็บ เพราะเก็บมาให้หมูในปริมาณที่มากนั้นนะครับ ก็จะต้องใช้เวลาในการเก็บนานนะครับ ถ้าเก็บมาให้หมูกินทุกๆวันนั้นก็จะเป็นไปได้ยาก กว่าจะได้ในปริมาณที่พอกับหมูของเรา นี่นะครับใบกระถิน ใบกระถินก็เป็นอาหารเสริมอีกอย่างหนึ่งที่ผมเอาให้หมูกินนะครับ โปรตีนสูงถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับก็จะมีข้อเสียคือมีสารไมโมซินที่เป็นพิษต่อสัตว์กระเพาะเดี่ยวก็คือหมูของเรานี่เองนะครับ ก่อนจะให้กินนั้นต้องไปลดสารไมโมซินก่อนนะ ซึ่งผมก็บอกวิธีการลดสารไมโมซินในใบกระถินนะครับ จะอยู่ในคลิปหมูกินใบกระถินเป็นอันตรายนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ในท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูได้เลยนะครับ วิธีลดสารพิษสารไมโมซินที่อยู่ในใบกระถินนะครับ อาหารเสริมอันต่อมานะครับ ที่ผมนำมาให้หมูกินก็คือ หญ้าเนเปียนะครับ จะมีโปรตีนประมาณ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับลักษณะเด่นของหญ้าเนเปียนะครับ ก็คือโตไวนะครับ แต่กอเยอะ ตอนนี้ผมจะปลูกไว้ข้างๆคอกหมูของผมนี่เองนะครับ จะมีข้อเสียตรงที่ลำต้นจะแข็ง ใบจะน้อย แล้วก็ใบก็แข็ง จะให้กินปริมาณไม่มากเท่าไหร่นะครับ เพราะเขามีโปรตีนน้อยนะครับ มีโปรตีนเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ อาหารเสริมตัวต่อมานะครับ เป็นพระเอกของหมูของผมเลยนะครับ ที่หมูผมชอบกินมากที่สุดเลยนะครับ ก็คือหญ้าหวานอิสราเอล หญ้าหวานอิสราเอลข้อดีของเขาก็คือมีโปรตีนสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ หมูของเราต้องการโปรตีนในการเสริมสร้างการเจริญเติบโตของร่างกายนะครับ โปรตีนสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะสูงกว่าหญ้าเนเปียเท่าตัวเลยนะครับลำต้นนี้จะไม่แข็ง ใบก็จะนิ่ม แล้วก็ใบก็จะกว้าง ใบจะเยอะนะครับ ใบจะอยู่ถี่กันนะครับ หมูก็จะชอบกินมากนะครับ รสหวานทานง่าย ข้อเสียของเขาก็คือโตช้าแต่กอช้า ซึ่งผมก็เลยต้องปลูกหญ้าเนเปียกับหญ้าหวานอิสราเอลไว้ทั้งสองอัน อ่า นี่ก็คือหญ้าเนเปียที่ผมปลูกให้หมูผมนะครับ ต้นก็จะสูงแต่ก็ดี โตไวตัดไปให้หมูแล้วก็เขาก็แทงหน่อขึ้นมาใหม่นะครับเราสามารถตัดได้เรื่อยๆตลอดทั้งปี แต่โปรตีนจะมีไม่สูงเท่ากับหญ้าหวานอิสราเอลนะครับเดี๋ยวเราไปดูหญ้าหวานอิสราเอล นี่คือหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ต้นจะไม่สูง โตช้า แตกกอช้าให้ผลผลิตน้อยกว่าหญ้าเนเปีย แต่มีโปรตีนสูงมากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เป็นหญ้าเนเปียนะครับ จะให้เขากินในระหว่างวันนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยให้ผมลดค่าอาหารหลักลงไปได้ เพราะมีอาหารเสริมให้เขากิน เขาก็จะอิ่มท้องตลอดวัน ใครมีพื้นที่ก็ปลูกไว้ จะช่วยให้เราลดค่าอาหารหลักลงไปได้ หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ จะมีโปรตีนสูงมากนะครับ สูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็เป็นอาหารเสริมชั้นดีเลยนะครับช่วยให้หมูของเราโตเร็วเพราะมีโปรตีนสูง หมู ต้องการสารอาหารโปรตีนช่วยให้เขาเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ดังนั้นอาหารเสริม ที่ดีควรจะมีโปรตีนสูง ก็ลองหามาปลูกไว้นะครับ มีพื้นที่ ว่างๆเราก็ปลูกไว้ ก็ฝากให้ทุกๆท่านช่วยกดไลค์ กดติดตามแล้วก็กด กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากทางช่องของเรา นะครับ ในโอกาสหน้าผมจะนำสาระดีๆมาฝากทุกท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ